สวัสดี FC kaison Channel ทุกท่านครับ วันนี้ kaison Channel พา FC มาชมการ ปลูกต้นแก้วมังกร ในกระถางบ่อซีเมนต์นะครับ ซึ่งในกระถางเราต้อง หมักเตรียมดินให้ ดีก่อนนะครับ ดินจะมีส่วนผสมอยู่มี ขุยมะพร้าว ดินมูลสัตว์ แกลบดิบครับ หมักด้วยน้ำหมัก EM ครับหรือว่าจุลินทรีย์ชีวภาพครับ หมักได้แล้วเราก็ เอา ต้นแก้วมังกรลงครับแบบนี้ครับใส่ดินให้เต็มบ่อครับ นี่ครับ โดยมี เสาปูนครับไว้กลางบ่อครับ ไว้เป็นที่เลื้อยของต้นแก้วมังกรครับ เอาต้นแก้วมังกรลงครับ แล้วก็ปิดด้วยฟาง หน้าบ่ออีกทีหนึ่งครับเพื่อ รักษาความชื้นครับ ช่วงนี้ก็จะเข้าสู่หน้าแล้งแล้วครับ รักษาความชื้นครับ ต้องไม่รดน้ำบ่อยครับ นี่ครับพาเดินดูครับ การปลูกใน บ่อซีเมนต์ดียังไงครับ FC ครับ ก็จะดีที่ วัชพืชก็จะไม่ค่อยรบกวนครับ และดินที่เราหมักสารอาหารปุ๋ยที่เราหมักไว้ก็จะ อยู่เฉพาะในบ่อครับ พืชก็จะได้รับ สารอาหารอย่างเต็มที่ครับ โตไวครับ งามไวครับ FC ท่านใดมีพื้นที่ครับ มีบ่อซีเมนต์ ก็ ลองปลูกได้ครับ การปลูกแก้วมังกรในกระถางบ่อซีเมนต์ครับ ฝาก FC ครับช่วยกดแชร์กดไลค์ครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ นี่ครับ กำลังแทงยอดมาแล้วครับ